แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สี่นะคะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็หลายท่านก็คงยังเป็นวันหยุดอยู่นะคะเนื่องจากว่าเป็นวัน ฉัตรมงคลนั่นเองค่ะพี่น้องนะเอาละค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่เราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะทั้งหมดเป็นแนวทางค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะทุกผู้ทุกนามที่รับฟังรับชมช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์และก็สนับสนุนมาในหลายๆเรื่องนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องเราจะต้องนะคะสู้และก็ก้าวไปด้วยกันนะคะให้ได้เนาะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนี้กันค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ล่ะค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานต้องระวังนะอ่าถ้าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นได้ไพ่อาจจะมองไม่เห็นป้าหมออ่านให้ฟังมีจักรพรรดินะคะมีชาลิออตนะคะแล้วก็มีราชินีถ้วยแล้วก็เดอะฟูลพี่น้องวันอาทิตย์นะคะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าจะเดินทางอ่ะเกรงนะคะอึดอัดนะหรือมีปัญหาอุปสรรคในในระหว่างการเดินทางหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเราจะต้อง ติดต่อเจรจาประสานงานเรื่องอะไรเราต้องเดินทางอยู่ดียังไงแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษอ่ะและก็คิดว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนของเราอ่ะก็จะสำเร็จกิจค่ะในวันพรุ่งนี้นะยังคงเป็นราชินีอยู่บางท่านก็นะไพ่ทักก็คืออาจจะเดินทางแล้วก็พักผ่อนด้วยในตัวนี่ก็ถือว่าดีนะคลายเครียดบ้างนะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดถ้าเราตึงเครียดไปทุกเรื่อง ชีวิตประจำวันของเราก็จะไม่มีความสุขนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าเป็นแบบนี้ป้าหมอคิดว่าในวันพรุ่งนี้สำเร็จกิจหมดเลยไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะทราบพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะก็จะมี อ่าแฮงแมนนะคะ มี คิงเหรียญนะอัศเอ่อราราชาเหรียญแล้วก็เก้าถ้วยแล้วก็สตริงนะไพ่ทัก พี่น้องวัน จันทร์ก็ก่อนหน้านี้อาจจะไม่สบายนะคะไมกรงไมเกรนกำเริบสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็ค่อนข้างที่ตึงเครียดเครียดนะคะพี่น้องกังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะพี่น้องคะณ ต่อไปนี้โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะพี่น้องจะคลี่คลายแกะปมในเรื่องของการเงินได้คือพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่อย่างอย่างราชาเหรียญขึ้นนี่พี่น้องวันจันทร์ไม่ต้องกังวลขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะเครดิตในเรื่องของการเงินยังมีอยู่ค่ะยังมีคนอุดหนุนนะในเงินทุน support เรานะจ๊ะพี่น้องนะแต่เราจะต้องรอมันจะให้ได้ดั่งใจอย่างที่เรากังวลให้ได้ดั่งใจ ทุกเรื่องไม่ได้หรอกค่ะเนาะสถานการณ์แบบนี้ต้องประคับประคองรีรอไปก่อนนะเออแต่ยังไงแล้วไพ่ทักดีค่ะพี่น้องวันจันทร์สตริงนะคะก็คือเราจะเอาไหวเอาอยู่เอารอดแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเฉพาะหน้าหรือไม่เฉพาะหน้าพี่น้องวันจันทร์ก็จะสามารถจะแก้ไขได้ด้วยสมองของเรานะคะอ่าและก็ด้วยความอดทนของเรานะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เอาละต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นก็ยังคงทำงานลุยๆเคลียร์งานภาระงานหนักลุยๆนะคะและในวันพรุ่งนี้ มีความวิตกกังวลเรื่องของการเงิน ปัญหาของการเงินนะเพราะว่าขึ้นไพ่เงินห้าเหรียญก็บอกว่าเออในวันพรุ่งนี้ถ้าต้องใช้เงินน่ะจะหาเงินทันไหมหรืออย่างไร พี่น้องคะถ้าลำพังคนเดียวเนี่ยป้าหมอว่าไม่ทันนะในวันพรุ่งนี้ นะคะเราแกะไม่ได้เพราะว่ายังเป็น เจ็ดดาบอยู่แล้วก็ไพ่ทักก็ยังเป็นเก้าดาบอยู่นะคะพี่น้องวันอังคารนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยณตอนนี้ยังแก้ไขทันอยู่นะคะถ้าเราต้องการที่จะใช้เงินในวันพรุ่งนี้และยังไม่มีเม็ดเงินเข้ามาณขณะนี้เวลานี้ พี่น้องต้องขอความช่วยเหลือนะนี่อย่างนี้เราจะปิดบังซ่อนเร้นหรือรับภาระเกี่ยวกับเรื่องการเงินไว้ คนเดียวนั้นดูว่าจะแก้ไขไม่ทันถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ป้าหมออยากจะให้พี่น้องวันอังคารขอความช่วยเหลือด่วนนะคะสิ่งที่ทักมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพันธะผูกพันถ้าใครที่มีในลักษณะของคดีความ อย่างนี้เราก็ต้องขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ ประสานงานขอความช่วยเหลือใครที่พอที่จะช่วยเหลือเราได้ ขอความช่วยเหลือด่วนนะคะอันนี้และเราก็จะได้ มีคนที่จะช่วยเหลือเรานะคะ และก็เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็สำคัญ ด้วยความที่เราตึงเครียดเหนื่อยหนัก เราก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยไม่งั้นเราล้มป่วยไป เรื่องอื่นก็จบนะคะพี่น้องวันอังคารนะอันนี้นะเป็นห่วงนะคะพี่น้องวันอังคารนะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอเป็นห่วงนะเอาอย่างนี้ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันสำหรับพุธกลางวันนั้นนะมีสิบถ้วยนะคะมีราชา ไม้เท้ามีราชาถ้วยแล้วก็หก ดาบนะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยก็คลี่คลายไปในทางที่ดีมีนะคนในครอบครัวให้ความรักความเมตตาช่วยเหลือกันนะคะรักสามัคคีกันในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของโปรเจกต์งานการงานนะคะยังคงดีอยู่แต่ว่าไพ่ทักบอกว่าพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการแก้ปัญหาหรือไปหาหมอแต่ว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะก็จะคลี่คลายและก็สำเร็จในที่สุดนะคะคือพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะ วันพุธกลางคืนเป็นแชมป์อยู่เรื่องอะไรนะคะก็คือ นะ Temperance นะเออร์มิสแปดเหรียญแล้วก็สี่ สี่ เอ่อสี่ไม้เท้า อ่าสำหรับสี่ไม้เท้า ความหมายก็คือ พี่น้องวัน พุธกลางคืนนะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ในหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะเพิ่มเติมขยายกิจการได้อยู่นะคะ ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและการเงินก็ยังคงดีอยู่ทราบพี่น้องวัน พุธกลางคืนนะคะการเงินก็ยังดีอยู่นะคะก็คือแปดเหรียญนะนะหมายความว่าเราหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงทุนอะไรก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะและก็ไพ่ทักดีคือโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนี่อย่างนี้นะคะในส่วนกิจการก็ดีสรุปว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนดีค่ะพี่น้องนะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะติดดาบนะมีแปดดาบมีเก้าไม้เท้ามีสองดาบแล้วก็ไพ่ทักคือราชินีเหรียญ คำว่าติดดาบก็คืออึดอัดกดดันตัวเอง นะในกรณีแบบนี้คู่กับเก้าไม้เท้าก็คือคนที่ว่างงานอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะได้งานทำตอนนี้เนี่ยลำบากแย่แล้วหรืออย่างไร พี่น้องคะ ช่วงนี้มันก็ไม่คล่องกันหรอกค่ะ ขอว่าให้เราประคับประคองตัวเองและก็ดูแลสุขภาพของตัวเองอย่าให้ไปติดโควิดโควิดเข้าไม่งั้นมันจะแย่นะคนที่ว่างงานอยู่หาอะไรทำที่บ้านที่ช่องไปก่อนนะคะนี่อย่างนี้ติดกับติดดาบ และก็สุขภาพให้ระวังเรื่องของเอ็นข้อกระดูกดวงตาสายตานะไม่ค่อยโอเคบางท่านก็อาจจะต้องเอ่อผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยแต่ว่าไม่หนักนะคะพี่น้องนะส่วนไพ่ทักดีก็คือราชินีเหรียญยังไงแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วค่ะเพื่อที่จะได้คลี่คลายได้เดินต่อได้นะคะในขณะที่บางท่านอาจจะงานยังไม่พุ่งหรือว่างงานหรืออยู่กับที่ฉะนั้นยังคงมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดี อย่าได้กังวลนะคะเอาละมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นสามเหรียญ ห้าไม้เท้าแล้วก็ชัดเม้นแล้วก็ The Hermit พี่น้องวันศุกร์นะคะ ก็ยังคงที่จะกังวลในเรื่องของการงานอยู่นะคะสำหรับห้าไม้เท้าแล้วก็ มีความรู้สึกว่าการงานไม่มั่นคงเราจะเริ่มงานใหม่ดีไหมอย่างไรและงานที่ทำอยู่นั้นค่อนข้างจะยุ่งภาระงานเยอะนะคะแล้วก็ขัดแย้งกันนะในบริวารในที่ทำงานนี่ว่างั้นแต่มันจะจบแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะมันจะจบแล้วในปัญหาที่คาราคาซังอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการงานและก็เรื่องของบริวารเนี่ยนะมันจะจบแล้วคือตัดสิน judgment เนี่ย ตัดสินและเราก็ได้รับความยุติธรรมเหมือนกับว่าเราจะมาพัก นะอ่าพักแล้วก็ เอ่อวิเคราะห์ตัวเอง นะประมาณว่ามาอยู่กับตัวเอง นะและ เริ่มต้นใหม่อ่าอย่างเช่นเรื่องของการงานอย่างเงี้ยบางท่านก็ อาจจะต้องหยุดงานว่างงานนะ และจะต้องมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งก่อนที่จะเริ่มใหม่แต่พี่น้องวันศุกร์นะถ้าเป็นกรณีแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเปลี่ยนงานก็จะดีกว่างานเดิมแน่นอน เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่เราเริ่มต้นใหม่นั้นเนี่ยเราจะต้องมีความรู้และรักมันจริง และเราก็จะทำได้ดีนะสำหรับเฮอร์มิสเนี่ยนะไพ่ทักดีนะคะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือยังคงมีแนวทาง นะเพราะว่าพระฤาษีถือตะเกียงเนี่ยยังคงมีช่องทางมีทางออกมีทางสว่างอยู่ ฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ถ้ากังวลในเรื่องของการงานนะพี่น้องไม่ต้องกังวลละค่ะ ถ้าสมมติมันต้องจบในงานเก่าหรือต้องออก เราก็จะมีงานทำใหม่ทันที และก็จะเขาเรียกว่าจะดีด้วยนะคะดีกว่าเดิมนั่นเองคือพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะ สุดท้ายคือพี่น้องวันเสาร์นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ขึ้น นะหก หกถ้วยนะคะแล้วก็เดอะเรสแล้วก็หกเหรียญแล้วก็ห้าถ้วย ทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันเสาร์ก็ยังคงเป็นห่วงคนในครอบครัวบุตรหลาน นะคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเป็นห่วงในเรื่องของความมั่นคง นะเฮ้ต่อไปเนี่ยมันจะยังไงนะคะเป็นห่วงมากสถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะโอเค นะพี่น้องไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะ แต่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มันก็จะดีนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะในช่วงช่องท้อง ลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบ นะพี่น้องค่ะกรดไหลย้อนนี่จะมา มาหวนหวนหวนคิดถึงพี่น้องวันเสาร์อาหารการกินระมัดระวังให้ดีนะคะ บางท่านอาจจะต้องไปหาหมอนะถ้าเป็นแบบนี้นะพี่น้องวันเสาร์ระมัดระวังให้ดีอ่าและก็ มีความรู้สึกว่าถ้ามีพันธะ ในเรื่องของภาระหนี้สินหรืออย่างไร ก็ต้องบอกนะคะพี่น้องค่ะนะมันเป็นเรื่องปกติแต่พี่น้องยังคงมีเครดิตอยู่ยังคงเจรจาได้อยู่นะเลื่อนผ่อนเลื่อนอะไรไปนะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ลื่นไหลยังไม่มีเม็ดเงินเข้ามาก็ต้องเจรจาเขาเขาก็จะให้ความ เมตตานะคะและก็ให้สรุปนะคะสำหรับห้าถ้วย สำหรับห้าถ้วยนั้นเนี่ยพี่น้องจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก นะก็จะ ก็จะ หมายความว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดความหลังหวนคิดความหลังย้อนหลังหน่อยนึงฉะนั้นก็อย่างที่บอกเราอย่าจิตตกนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่ต้องไปคิดย้อนหลังไม่ต้องคิดล่วงหน้าละค่ะนะคะพี่น้องคะขอให้พี่น้อง นะคะมีความรู้สึกว่าณตอนนี้เราทำดีแล้วเนี่ย มันก็จะต้องได้ดีค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับห้าถ้วยเอาละ นะป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ